พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ถ้าคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก ในอาทิตย์นี้พระวรสารได้กล่าวถึงผู้จัดการที่มีหน้าที่รับผิดชอบดูแลทรัพย์สินของเศรษฐี เขาได้ผลาญทรัพย์สินของเศรษฐีและถูกจับได้ เขารู้ตัวว่าจะต้องถูกไล่ออก ความกลัวทำให้เขาคิดป้องกันตนเองด้วยวิธีที่ไม่ซื่อสัตย์ เพื่อให้แน่ใจว่าในอนาคตเขาจะได้รับการช่วยเหลือ วิธีการของเขาคือแก้ไขจำนวนหนี้ที่ลูกหนี้แต่ละคนมีให้ลดลง เมื่อเศรษฐีได้รู้เรื่องนี้เขานึกชมผู้จัดการคนนี้ ที่เฉลียวฉลาดในการจัดการสร้างความมั่นคงให้ตนเอง เรื่องเล่าของพระเยซูเจ้าจบลงตรงนี้ เพราะพระเยซูเจ้าทรงเล่าเรื่องนี้ไม่ใช่เพื่อส่งเสริมความไม่ซื่อสัตย์ แต่เพื่อดึงความสนใจไปที่การมองการไกลของผู้จัดการ เมื่อพระองค์ตรัสต่อไปว่า จงใช้เงินทองของโลกอธรรมนี้เพื่อสร้างมิตรให้ตนเอง เพื่อว่าเมื่อเงินทองนั้นหมดสิ้นแล้ว ท่านจะได้รับการต้อนรับสู่ที่พำนักนิรันดร สิ่งนี้ต่างหากที่พระเยซูเจ้าทรงต้องการให้ผู้ฟังของพระองค์เข้าใจ พระเยซูเจ้าทรงใช้เรื่องผู้จัดการเพื่อสอนว่า เราต้องเตือนตัวเองอยู่เสมอว่าเราคือผู้ดูแลไม่ใช่เจ้าของสิ่งที่เรามี เราไม่มีสิทธิ์เด็ดขาดในสิ่งที่เรามีอยู่ เพราะสิ่งที่เราได้รับในชีวิตนี้เป็นของประทาน เราไม่อาจใช้สิ่งเหล่านั้นตามใจชอบหรือเพื่อตนเองเท่านั้น แต่คริสตชนที่ติดตามพระเยซูเจ้าอย่างแท้จริง ต้องรู้ว่าจะใช้สิ่งที่ได้รับมาอย่างไร ให้เกิดประโยชน์กับผู้อื่นด้วย เราต้องรู้จักแบ่งปันอย่างเหมาะสม เพื่อให้ผู้ที่ได้รับ รู้ถึงความรักของพระเจ้าที่มีต่อพวกเขาด้วย ชีวิตที่ประสบความสำเร็จของคริสตชน จึงไม่ใช่เพียงแค่ฉันหาเงินได้เท่าไหร่ แต่เป็นฉันใช้สิ่งที่มีเพื่อสร้างสรรค์ประโยชน์สุขของทุกคนได้อย่างไร เพราะนี่คือวิธีสร้างมิตรสหายตามที่พระเยซูเจ้าตรัสในเรื่องเล่าวันนี้ ซึ่งในสังคมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เราได้เห็นสภาพความเหลื่อมล้ำที่แทบจะไม่มีสิ่งใดเปลี่ยนแปลง เริ่มตั้งแต่ก่อนสมัยพระเยซูเจ้าที่ประกาศกอาโมสได้เดินทางมาถึงอาณาจักรอิสราเอลอันรุ่งเรือง แต่เบื้องหลังความรุ่งเรืองทางการเมืองและศาสนา ท่านได้เห็นโลกแห่งความอยุติธรรม และการเอารัดเอาเปรียบคนยากจน ท่านจึงต้องเขียนคำประณามไว้ ให้รู้ว่าการกระทำของคนชั่วร้ายนั้น พระเจ้าจะไม่ทรงโปรดและจะทรงจัดการ คริสตชนจึงต้องตระหนักรู้ในสิ่งที่ต้องทำ นอกจากการไม่เอารัดเอาเปรียบผู้อื่น และระวังการมีส่วนทำให้เกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้น ไม่ว่าจะโดยรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม แต่เราต้องพยายามช่วยเหลือแบ่งปันสิ่งต่างๆ เหมือนที่เปาโลเตือนใจให้อธิษฐานภาวนาเพื่อผู้มีอำนาจ เพราะผู้มีอำนาจจะต้องการคำอธิษฐานภาวนาของเรา เพื่อช่วยให้พวกเขาได้ใช้อำนาจที่พระเจ้ามอบให้ สร้างความเป็นอยู่ที่ดีแก่ทุกคนในชุมชน คริสตชนจึงต้องภาวนาเพื่อให้ทุกคนได้รอด และเมื่อได้ดำเนินชีวิตในหนทางความจริงที่นำสู่ความดีสมบูรณ์แล้ว ก็จะเป็นการนำชีวิตให้สู่ความดีนิรันดร วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอพระเจ้าทรงนำเราให้ดำเนินชีวิตในหนทางที่เป็นที่พอพระทัยพระองค์ และทำทุกสิ่งเพื่อความดีของส่วนรวม
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อข้ารับศีลแล้วนั้น หันชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด